กล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะคะ พบกับคำนางในช่องคำนางนิยายเสียง วันนี้พบกับคำนางที่จะมาอ่านนิยายให้ทุกคนได้รับฟังกัน ซึ่งนิยายเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นต้องฝากติดตาม รับฟังเนื้อหาให้จบเลยนะคะ จะเป็นตอนๆไปนะคะ ฝากด้วยแล้วกัน ยังไงแล้วถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยแล้วกันนะคะ เราไปฟังนิยายกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องคำนางนิยายเสียง ซึ่งวันนี้คำนางจะมาอ่านนิยายเรื่องหนี้รักบรรณาการเถื่อน ใน EP ที่ 19 ที่มีชื่อตอนว่า ฟางเส้นสุดท้ายให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ต่อจาก EP ที่ 20 ขอประทานอภัยนะคะ พูดผิด EP ที่ 20 ที่มีชื่อว่า เห็นไหมขอประทานอภัยนะคะ EP ที่ 20 ที่มีชื่อว่า หนีเสือปะจระเข้ และแล้วความผิดพลาดเราก็เกิดขึ้นนะฮะ เอาเข้าไป ไลฟ์สดนะเนี่ย ทำไมเราพลาดนะด้วยความว่าเราไม่ได้เช็คนะต้องขออภัยท่านฟังด้วยละกันนะ เรามา EP ที่ 20 กันนะคะ ชื่อตอนว่าหนีเสือปะจระเข้นะคะ จะเป็นเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ต้องมารับฟังกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยแล้วกันนะคะ ที่สำคัญอ่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาด ตอนต่อไปหรือนิยายเรื่องต่อไปนั่นเองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังนิยายกันเลย นิยายเรื่องหนี้รักบรรณาการเถื่อน ตอน หนีเสือปะจระเข้ สายน้ำที่เห็นว่าไหลเอื่อยแท้จริงแล้วไหลเชี่ยวอยู่เบื้องล่าง ทั้งยังลึกเกินเท้ายังยั้งถึง นิรนาถห้อยโหนอยู่กับเถาวัลย์ริมฝั่งลำธารสองมือที่ยึดเกาะอ่อนแรง ในใจคิดใคร่ครวญว่า ควรร้องขอความช่วยเหลือหรือปล่อยให้ทุกสิ่งยุติลงเพียงเท่านี้ดี ให้ความแค้นทั้งหมดจบลงพร้อมกับชีวิตของเธอ หากในยามปกติหญิงสาวคงหวาดกลัวและกรีดร้อง แต่ตอนนี้เธอกลับลังเลกับการมีชีวิตอยู่ ครั้งหนึ่งเธอสูญเสียทุกอย่างทั้งบิดา บ้านและครอบครัวที่อบอุ่น เพราะความโลภของชายผู้ซึ่งเธอรักและเคารพเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง แต่เขากลับเห็นเธอเป็นเพียงเครื่องมือในการครอบครองสมบัติของบิดา ครั้งนี้เธอต้องมาตกเป็นเครื่องมือแก้แค้นของชายคนหนึ่ง ทุกคนเห็นเธอเป็นเพียงสิ่งของ ไม่ใช่คน ไม่มีหัวใจ ไม่มีใครคิดถึงความรู้สึกของเธอสักคน และคงไม่มีใครห่วงว่าเธอจะเป็นหรือตาย พอคิดว่าความตายคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และอยู่ใกล้แค่เอื้อม มือที่เหนี่ยวรั้งเถาวัลย์เอาไว้ก็ค่อยๆคลายออก คุณนี่ครับ วินาทีที่คิดว่าทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุด กลับมีมือหนึ่งยื่นมาจับมือของเธอเอาไว้ พร้อมกับออกแรงลากตัวเธอขึ้นฝั่ง คุณนี่มาทำอะไรตรงนี้ครับ ทำไมไม่เรียกให้คนช่วย เสียงไถ่ถามนั้นแฝงไว้ซึ่งความห่วงอาทร หญิงสาวค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นมองคนตรงหน้า พยายามเพ่งมองผ่านม่านน้ำตาเพื่อจะมองสีหน้าตื่นตระหนกของเขาให้ชัดขึ้น หากจะมีใครสักคนในไร่แห่งนี้ที่จริงใจกับเธอ ก็คงเป็นภูวดล เมื่อคิดว่าเขาคือมิตรเพียงหนึ่งเดียวในสถานะที่อันเปลี่ยวเดียวดายซึ่ง จึงโผเข้ากอดอย่างต้องการที่พึ่ง ทำอะไรไม่รู้จักอายฟ้าดิน เสน่ห์แรงจริงนะแม่คุณ ผู้ชายรุมมาตุ้มเหมือนแมลงวันตอมขี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นด้วยความไม่พอใจ หืม คุณภู ช่วยพาหนีไปจากที่นี่ที ไม่รู้ว่าเตโชมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เนรนาถไม่พร้อมจะเผชิญกับคนใจร้ายคนนี้ ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอไม่อยากเจอหน้าเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนๆ ไปครับ ผมจะพาไปเอง หยุดอยู่แค่นั้นแหละ นีลา เสียงตะคอกสั่งดังลั่นกัมปนาท ส่วนแกไอ้ภูใส่หัวออกไปจากไร่ของฉันได้เลย ที่นี่ไม่ต้อนรับคนทรยศอย่างแก ตะโกนไล่เสียงดังพลางปาดเข้าหาหมายลากตัวนิรนาถออกมาจากตรงนั้น แต่ก่อนพ่อเลี้ยงเตโชจะเข้าถึงตัว นิรนาถก็ถูกล้างให้ถอยหลังพร้อมกับมีปลายกระบอกปืนจ่อที่คอหอย ถ้าไม่อยากให้อีนี่ตายก็หยุดอยู่แค่นั้นแหละ เขาร้องสั่งพลางฉุดตัวประกันให้เดินถอยหลังตามไปเรื่อยๆ ภูวดลตอนนี้เปลี่ยนไปจากคนเดิมที่นิรนาถเคยรู้จักราวกับเป็นคนละคน เธอตระหนักว่าทุกคนรอบตัวล้วนไม่มีใครรักและหวังดีกับเธอ จะทำอะไรโง่ไอ้ภู แกก็รู้ว่าหนีไปไหนไม่รอด เพราะแกนั่นแหละไอ้หนึ่ง แกทำให้ฉันไม่มีทางเลือก ภูวดลถอยมาจนมุมอยู่ตรงชายป่าท้ายไร่ ไอ้ภูแกยอมมอบตัวซะ ตอนนี้หลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือตำรวจเรียบร้อยแล้ว ก็เพราะรู้อยู่แล้วว่าฉันถึงได้มา พูดยังไม่ทันได้ขาดคำก็มีเสียงวิ่งมาจอไม่ไกลนักภูวดลกระตุกยิ้มแย้มแต่ไหนแต่ไรเตโชดูถูกว่าเขาทำอะไรมักขาดความรอบคอบ มันอาจพูดถูกแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ถ้าภายในเย็นนี้ฉันไม่ได้ของคืนแกก็เตรียมตัวจัดงานศพให้นางนี่ได้เลย ยื่นคำขาดเสร็จก็มีพวกตามมาสมทบ นีรนาถถูกคนงานกลุ่มหนึ่งรับตัวไป ทั้งหมดหนีไปพร้อมกับรถกระบะคันหนึ่งของไร่ พ่อเลี้ยงเตโชทำอะไรไม่ได้มากไปกว่ายืนมองด้วยความเจ็บใจ มีปืนในมือก็เหมือนไร้ประโยชน์เพราะพวกมันมีนีรนาถเป็นตัวประกัน คนร้ายพวกนั้นเขาคุ้นหน้าคุ้นตาพวกมันดี อดีตคนงานในไร่ที่ถูกไล่ออกไปเพราะทำผิดกฎเป็นนักเลงหัวไม้ ติดยา แถมยังติดการพนันอีกด้วย หากเขาบุ่มบามยิงเข้าไป เกรงว่านีรนาถจะมีอันตราย ทั้งชีวิตของเขาห้อมล้อมด้วยความคนเหล่านี้ ผจญอันตรายบุกน้ำลุยไฟมาก็มากแต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาจะหวั่นวิตกเท่าครั้งนี้ หัวใจทั้งดวงมันร้อนรุ่ม หวาดกลัวจนแทบขาดสติ หากนีรนาถเป็นอันตรายแม้แต่เพียงปลายและนิ้วก้อย เขาคงสาบานว่าจะปิดลมหายใจพวกมันด้วยตัวของเขาเอง แกมันดีกว่าฉันตรงไหนนางนีลา น้ำเสียงเกรี้ยวกราดและใบหน้าแสดงความชิงชังลอยอยู่ตรงหน้ามือบีบปลายคางเธอเอาไว้บังคับให้มองสบตา นีรนาถไม่อาจรู้ชะตากรรมและยิ่งไม่รู้ว่าตนถูกพามากักตัวไว้ที่ใด เพราะตลอดการเดินทางเธอถูกพวกมันมัดมือมัดเท้าและปิดปากเอาไว้ พอมาถึงก็พบว่าแพรพันมารออยู่ก่อนแล้ว ดูโจ้หล่อนดีใจเหลือเกินที่ถูกภูวดลพาตัวมาด้วย เวลานี้ทุกคนออกไปแล้วคงต้องการปล่อยให้แพรพันได้ระบายอารมณ์กับเธออย่างเต็มที่ จืดชืดแถมยังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้าน ฉันไม่ได้แย่งผัวใคร ฉันแค่ตกเป็นเหยื่อ เธอเข้าใจไหมแพรพัน ฉันไม่ได้อยากมาอยู่ที่ตรงนี้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ พูดออกไปเพราะหวังให้อีกฝ่ายเห็นใจ หากทำสำเร็จเธออาจเกลี้ยกล่อมให้แพรพันพาหนี <laughs> เหยื่อเหรอ แกคงคิดว่าตัวเองโชคร้ายเหลือเกินสินะ ยังหรอกนางนิลา ชีวิตของแกมันยังบัดซบไม่ได้ครึ่งของชีวิตฉันด้วยซ้ำ อยู่ๆท่าทีของแพรพันก็เปลี่ยนไป ทำนบทำตาพังคืนขึ้นมา ยอมคลายมือออกจากคางของนีรนาถแล้วหันหลังให้ เหมือนไม่ต้องการให้ใครเห็นความอ่อนแอ พ่อเลี้ยงเตโชเป็นความหวังเดียวของฉัน ความหวังที่จะหลุดพ้นจากขุมนรก แกคงเห็นแล้วว่าไอ้ภูวดลมันไม่ใช่คนดี เธอรู้ไหม ว่าไอ้ที่แกเห็นน่ะยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของความเลวทรมานของ มันด้วยซ้ำ ไม่สิ มันเลวมากตั้งแต่รุ่นพ่อด้วยซ้ำ แม่พัชมาอยู่กับไอ้เสียกำธรกับลูกชายของมัน แต่แม่ของฉันน่ะโง่ที่ไม่รู้ว่าฉันถูกไอ้เสียหัวงูนั่นข่มขืน และบังคับให้ฉันเป็นเมียมันอีกคน ไอ้เกล ไอ้แก่วิตฐานตัณหากับ แกรู้ไหมว่าฉันทำกับมันยังไง แพรพันหันหน้ากลับมา น้ำตาไหลอาบเต็มสองข้างแก้ม แต่สีหน้าและแววตากลับแลดูสะใจและน่ากลัวจนนิรนาถพังงาหงาย ฉัน แอบวางยาในเหล้าของมัน ให้มันกินก่อนออกจากบ้าน จนมันขับรถตกเขาตายไงล่ะ <laughs> แกสะใจไหมนางนีลา ไอ้แก่นั่นมันตายด้วยน้ำมือฉันนี่แหละ <laughs> แต่ใครจะรู้ในเมื่อทุกคนคิดว่ามันเมาแล้วขับ แถมศพของมันถูกไฟคอกจนเกรียม เล่ามาถึงตรงนี้ อยู่ๆสีหน้าสะใจก็เปลี่ยนเป็นเศร้าสลดอีกครั้ง ฉันนึกว่าแค่มันตายทุกอย่างก็จบ แต่เปล่าเลย พอพ่อมันตาย ลูกมันก็เข้ามาข่มเหงฉันแทน แกรู้ไหม ว่าฉันต้องทนเป็นเครื่องระบายความใคร่ของไอ้ภูวดลมานานแค่ไหน ต้องตกเป็นเบี้ยล่าง ยอมยักยอกเงินของพ่อเลี้ยงมาให้มัน ถ้าลุงเล่นไม่รู้ตั้งแต่กี่ครั้ง แต่ผู้ชายแค่คนเดียวที่ฉันรักและเต็มใจพลีกายให้มีแค่พ่อเลี้ยงเท่านั้น ฉันหวังว่าสักวันเขาจะแต่งงานกับฉัน แล้วดึงฉันออกจากขุมนรกนี่ แต่เพราะแกยังมีรัก ความหวังของฉันพังลงก็เพราะแก เสียงตะคอกแผดดังขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด แพรพันในสภาพไม่ต่างจากคนเสียสติ ปาดเข้าไปทำร้ายนีรนาถซึ่งยังถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ไม่อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ ทั้งจิกทั้งทึงและตบตีสารพัดเพื่อระบายความโกรธแค้น โอ๊ย ปล่อยฉันนะแพรพัน นีรนาถร้องโอดโอยพยายามจะดิ้นหนีแต่ไม่สำเร็จ แล้วบานประตูก็ถูกผลักเข้ามา เกิดอะไรขึ้นวะ ภูวดลปรี่เข้ามารั้งตัวแพรพันออกห่างทำบ้าอะไรของเธอ เสียของหมด คิดว่าเขาจะมีน้ำใจเข้ามาช่วย แต่จากคำพูดและแววตาของเขา แล้วทำให้นีรนาถรู้สึกขนลุกขนพองเสียมากกว่า ผู้ชายคนนี้ดูแตกต่างจากภูวดลที่เธอเคยรู้จักอย่างสิ้นเชิง เสียดายนักก็รีบจัดการมันซะสิ สายตาของแพรพันแผ้วพราวขึ้นทันใด เธอสนจะมาร่วมสนุกด้วยกันไหมล่ะ ดูท่าภูวดลก็คงจะฐานไม่ต่างจากพ่อเลี้ยงของเขา ไม่แหละ เชิญพี่ตามสบายเหอะ แพรพันบิปากใส่ก่อนสะบัดหน้าเดินจากไป แน่ใจนะว่าไม่หึงอ่ะ ภูวดลร้องถามไล่หลังไปเสียงขวดหัวเราะ เหมือนเรื่องที่กำลังคิดทำเป็นเรื่องตลกไปเป็นเรื่องฮาทั่วๆไป เมื่ออยู่กันแค่สองคน ซาตานในคราบเทพบุตรก็ย่างสามขุมเข้ามาโอบกายนั่งลงตรงหน้า สายตากรุ้มกลิ่มแผ่วพราวกวาดไล่ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าของเหยื่อ มา ฉันจะช่วยแก้มัดให้ เขาขยับเข้ามาช่วยแก้มัดให้จริงๆนั่นเป็นเพียงเรื่องเดียวที่ทำให้นีรนาถใจชื้นขึ้น เราจะสนุกด้วยกัน เราจะทำให้เธอลืมไอ้เตโชไปเลยเชียวละ นีรนาถยังคงปิดปากเงียบรอให้ปมเชือกคลายออกจนหมด จึงออกแรงผลักภูวดลให้ล้มและวิ่งหนีออกมา แต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว ก็ถูกเขาตามมาคว้าตัวเอาไว้ได้ ด้วยแรงที่มากกว่าเขาจับเธอเหวี่ยงกลับไปล้มกองอยู่จุดเดิม พอหญิงสาวตะกายหนีเขาก็ตามมาลากกลับไปอีก นีรนาถดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองทั้งเตะถีบและชกต่อย ฤทธิ์มากนักนะ พอเจ็บตัวก็ชักมีน้ำโหจึงฟาดฝ่ามือเข้าที่แก้มขาวๆเสียทีเดียว เมื่อเห็นเหยื่อสาวไม่สิ้นฤทธิ์ หมัดหนักๆก็กระแทกเข้าที่ท้องน้อย เธอแน่นิ่งขดตัวงอเป็นกุ้ง เปิดโอกาสให้ภูวดลได้เดินหน้า จับร่างอรชรอ่อนแอนหน้าลองลิ้มชิมรสไปเสียทุกสัดส่วนพลิกหงายขึ้น แต่พอจะถอดกางเกงหลังลงจากเอว ข้อสายตากลับสะดุดเข้ากับเลือดจำนวนหนึ่งซึ่งกำลังซึมออกมาจากเป้ากางเกงของนิรนาถ ไม่นานปริมาณของเลือดก็เพิ่มมากขึ้นจนน่ากลัว ภูวดลผงะถอย สมองเริ่มคิดไตร่ตรองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เลือดพวกนี้มาจากไหน ห่าเอ้ย นี่มึงท้องเหรอวะ เรื่องท้องเขาไม่เกี่ยงหรอก แต่จะให้ฟัดกับผู้หญิงที่กำลังตกเลือดเนี่ย กระเดือกไม่ลงจริงๆ นายครับนาย ไอ้พ่อเลี้ยงมันมาแล้วครับ มีเสียงเรียกตะโกนแทรกเข้ามา ทำไมมันเร็วนักวะ พอรู้ว่าเหยื่อตรงหน้าไร้ประโยชน์ก็หมดความสนใจ ภูวดลรีบรุดออกไปดูเหตุการณ์ แม้ทุกอย่างจะพร่าเลือนหูตาอื้ออึง แต่ก็ยังพอคลองสติอยู่ได้ นิรนาถรู้ว่านี่เป็นโอกาส หนีเดียวของเธอ เสียงจากภายนอกเริ่มโบกเวกอีกอึกทึกและดังใกล้เข้ามา หญิงสาวรีบตะกายหนีไปทั้งร่างยังโชกเลือด มองดูรอบๆแล้วนี่คงเป็นบ้านร้าง คงจะมีประตูอื่นให้เธอพอหลบหนีออกไปได้ หญิงสาวพยายามประคองร่างลุกขึ้น แต่ไม่สำเร็จจึงทำได้แค่ค่อยๆคลานออกไป อาการเจ็บจุกตรงหน้าท้องน้อยยังไม่ทุเลา สมการวิงเวียนยังทำท่าจะรุนแรงมากขึ้น เพาะปึ้ง เสียงคล้ายอะไร สักอย่างถูกถีบและหล่นลงกระแทกพื้นตามด้วยเสียงเอะอะโวยวาย นี่ดา เธออยู่ไหน นิรนาถจำเสียงนั้นได้ พ่อเลี้ยงเตโช เธอไม่อยากเจอ เขาเองก็ไม่ต่างไปจากภูวดล ใจร้ายเลือดเย็น หญิงสาวใช้ความพยายาม เลือกเฮือกสุดท้ายตะเกียกตะกายไปให้ถึงประตู พ่อเลี้ยงเตโช ซ้อนแผนพากำลังตำรวจบุกจู่โจมไม่ให้ศัตรูได้ทันตั้งตัว มันคงไม่รู้ว่าเขาตั้ง GPS ในโทรศัพท์มือถือของนิรนาถเอาไว้ ความรอบคอบไม่ทำให้เขาผิดหวัง แต่การบุกเข้ามาแล้วพบแต่ความว่างเปล่าและคราบเลือดเป็นทางยาวไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนา ชายหนุ่มตะโกนเรียกหาแต่ไร้เสียงตอบรับ เขาวิ่งตามรอยเลือดนั้นไป ไอ้สารเลว ภูวดลวิ่งตามมาทางด้านหลัง พ่อเลี้ยงเตโชหันไปมอง ปลายกระบอกปืนชี้ตรงมาทางเขา เขาเองก็ ยกปืนเตรียมยิงสวนออกไปเช่นกัน อย่าอยู่เลยมึง พ่อเลี้ยง ปัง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  ลูกปืนสองนัดถูกยิงออกจากรังเพลิงร่างของแพรพันธ์ร่วงลงกองกับพื้น สายตารวดร้าวมองมาทางชายเพียงคนเดียวที่ตนรัก สองมือไขว่คว้าเงารางเลือน ปัง เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด พร้อมกับร่างของภูวดลทรุดฮวบลง ตำรวจบุกเข้ารวบตัวผู้ร้ายเอาไว้ ก่อนพาไปสมทบกับพวกที่ถูกจับได้ก่อนหน้า ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันยิงขาไกลหัวใจเยอะ ยุทธนาตามมาทันเห็นเหตุการณ์และช่วยเหลือได้ทันท่วงที แต่แล้วสายตาของนายตำรวจหนุ่มก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง โห แล้วนั่นใครกันหรอ มีร่างของใครอีกคนนอนกองอยู่ในไม่ห่างจากประตูหลังบ้านมากนัก พ่อเลี้ยงเตโชเบิกตามองด้วยความตกใจ นี่ล่ะ เตโชปีเข้าไป ร่างเกือบไร้สติประคองขึ้นมาในอ้อมแขน อย่าเป็นอะไรนั่นนี่ล่ะ เขาอุ้มนีรนาทวิ่งออกมาผ่านร่างของแพรพันธ์ก็ชะงักเล็กน้อยก่อนเอ่ยฝากฝังกับเพื่อนรุ่นพี่ ฝากด้วยกันฝากด้วยแล้วกันนะพี่ พ่อเลี้ยงเตโชจากไปแล้วพร้อมกับผู้หญิงที่เขารัก แพรพันธ์มองภาพสุดท้ายของชายคนรักผ่านม่านน้ำตา แม้ในนาทีสุดท้ายของชีวิตเขา ยังมองไม่เห็นคุณค่าของเธอ หญิงสาวถอดถอนใจในโชคชะตา เธอยอมสละได้กระทั่งชีวิตของตัวเพื่อคนที่รัก แต่ทุกอย่างช่างสูญเปล่า ตอนนี้เธอขอสละลมหายใจ รวยรินห้วงสุดท้ายเพื่อความสงบสุขของตัวเอง เมียฉันจะหลับแบบนี้อีกนานแค่ไหนวะหมอ เสียงโวยวายจนเกิดเหตุของพ่อเลี้ยงคนดังทำเอาทั้งหมอพยาบาลแตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาล เพราะต่างเกรงใจผู้อุปโภครายใหม่กันทั่วหน้า ไม่ว่าเครื่องมือแพทย์ เตียงผู้ป่วย หรือเงินบริจาคปีละหลายล้านล้วนจะมาจากเขาแทบทั้งสิ้น หมอเพียงคนเดียวในโรงพยาบาลที่กล้าอยู่สู้หน้าและทนเสียงโวยวายของเขาได้ ก็เห็นจะมีแค่นายแพทย์พันนกคนเดียวเท่านั้น แกใจเย็นๆหน่อยสิวะ คุณนี่เธอพ้นขีดอันตรายแล้ว อีกเดี๋ยวก็ฟื้นเองนั่นแหละ ที่หลับไปนานน่ะ แค่ขนาดนี้ก็คงเพราะเสียเลือดมาก นายแพทย์หนุ่มชี้แจง แต่เพื่อนผู้เข้าใจอะไรยากเย็นของเขาก็ยัง ตื่นตูมไม่เลิก แกจะให้ฉันใจเย็นได้ยังไงวะอินนบ อย่าลืมนะเว้ยว่าฉันเสียลูกไปแล้วฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาท้องมารู้อีกทีก็ตอนนี้ที่แท้งไปแล้วเป็นแกแกจะรู้สึกไงวะ เข้าใจฉันเข้าใจ แต่แกโวยวายก็ไม่ช่วยอะไรดีขึ้นมาเว้ย ขณะคุณหมอพยายามเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนใจเย็นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น สวัสดีค่ะ เป็นภักพิกุลนั่นเองสวัสดีครับ หมอพันนพเป็นคนเดียวที่ทักตอบพร้อมส่งรอยยิ้มบานแฉ่งไปให้อย่างออกหน้าออกตา รู้ได้ไงวะพ่อเลี้ยงหนุ่มพึมพำเหมือนไม่พอใจ ฉันโทรบอกเองแหละ พอได้ยินเพื่อนบอกอย่างนั้นก็ขมวดคิ้วนิ่วหน้าขึ้นมาทันที เพื่อนเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาลขนาดนี้คุณนิดเธอก็มีสิทธิ์จะรู้ไม่ใช่หรือวะ <sighs> ชายหนุ่มฟังแล้วก็อดแค้นหัวเราะในลำคอไม่ได้ คนอย่างมันน่ะเหรอจะเป็นคนดีขนาดนั้น จริงๆแล้วมันก็แค่อยากเอาใจยายภักพิกุลนี่เท่านั้นแหละ ฉันว่าปล่อยให้สาวๆเขาอยู่ด้วยกันไปก่อนเถอะ ตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า แกเองก็ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าไม่ใช่หรือวะ พ่อเลี้ยงเตโชยอมทำตามอย่างว่าง่ายเพราะเห็นว่าถึงอย่างไรเนรนาถก็ยังไม่ฟื้นอีกทั้งตนก็เริ่มหิวขึ้นมาบ้างเหมือนกัน แต่พอเดินออกมายังไม่ทันถึงลิฟต์ก็นึกขึ้นได้เสียก่อน เฮ้ยหมอ แกลงไปก่อน รอที่ร้านก่อนแล้วกันเว้ย ฉันกลับไปเอากระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ก่อน รีบตามมาแล้วกัน พ่อเลี้ยงหนุ่มปล่อยให้เพื่อนขึ้นลิฟต์ไปส่วนตัวเองก็กลับมายังห้องพักผู้ป่วยเพื่อหยิบของดังว่า แต่แค่แง้มประตู ก็แว่วได้ยินเสียงสนทนาจากด้านใน ยังไม่รู้หรอ ว่าฉันฟื้น ฉันแค่หลับตลอด แม้เสียงจะเบาและฟังดูแหบไปนิดแต่เขาก็จำได้ดีว่าเป็นเสียงของนิรนาถชายหนุ่ม ขบกรามแน่น เขา ลุกลี้ลุกวิกวนวนวายใจกระวนกระวายใจแทบตายที่ไหนได้เธอแกล้งหลับและไม่อยากคุยกับเขาเท่านั้น ฉันก็เห็นว่าเขาเป็นห่วงแกดีนะเว้ย ทำไมถึงอยากหนี คำถามนี้ของพระพิกุลทำเอาคนแอบฟังกำหมัดจนสั่นไปทั้งแขน เขาคิดไม่ผิดจริงๆที่คอยกีดกันไม่ให้เธอพบเพื่อน แก อย่าเพิ่งถามเลยแค่พาฉันออกไปจากที่นี่ก็พอ ถ้ายังไงพ่อเลี้ยงเขาก็ต้องรู้อยู่ดีอ่ะ เขาเป็นเจ้าของไข้แกนะเว้ย เกิดอะไรขึ้นทางโรงพยาบาลก็ต้องแจ้งให้เขารู้อยู่แล้ว ก็หนีออกไปตอนกลางคืนสิคนจะได้ไม่เยอะ นะเนท แก มารับฉันคืนนี้นะ บานประตูถูกปิดไว้ดังเดิม พ่อเลี้ยงเตโชถอยห่างออกมา พลางคิดอย่างหมายมั่น ก่อนสองสาวจะได้ทำตามแผนในคืนนี้ เขานี่แหละจะชิงตัดหน้าลงมือก่อน จบ EP ที่ 10 แล้วนะคะ เป็นไงบ้าง โอ้โห คนอ่านก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เหลือบทส่งท้ายนะคะ เหลือบทส่งท้าย ก็ต้องมาดูกันว่า มาฟังกันว่าบทส่งท้ายจะเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องราว จ้า ก็จะจบแล้วนะคะ เหลือบทส่งท้ายนั่นเอง บทส่งท้ายเรื่องราว จะจบลงแบบ happy ending กันหรือเปล่า ต้องติดตามให้ได้นะคะ ก่อนจะจากกันคืนนี้ขอทักทายท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังณตรงนี้ตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่สมศักดิ์นะฮะ ก๊อกก๊อกนะคะ ตะเอตะเอ ว่าเป็นหยังฮะ เสียง เนิบเนิบ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีพี่อีทด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไอ้ซักไอ้ซักนะคะ น้องอีทสวัสดีนะคะ ปูสาดนอนฟังน้องอีทว่าสัน เอาตาม เอาเตามาจีข้าวจีเด้อ คณะละครกำลังทิพย์ <laughs> ตกใจนะคะ ตกใจเสียงตะโกนใช่ไหม นะ แล้วก็สวัสดีพี่หน่อยชิกะชิกะชิกะด้วยนะ ขอบคุณที่มา ใครมีเม้นมะขามกลัวไหมครับว่าสัน พี่หน่อยสวัสดีครับจากพี่ศักดิ์นะคะ ลุ้นอยู่ครับ ลุ้นอยู่ ลุ้นนะคะ ลุ้นนะ รอติดตามตอนบทสุดท้ายด้วยแล้วกัน สวัสดีครับพี่สมศักดิ์นะคะ สวัสดีค่ะจากพี่หน่อยนะคะ ครับ พี่หน่อยนะคะ เหมือนฟังละครคณะเกศทิพย์ <laughs> เนื้อเรื่องดีนะคะ จากพี่สมศักดิ์ขอบคุณมากเลย คำนางเล่าได้ดีเลยครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ยินดีครับนะจากพี่สมศักดิ์ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะ ก็ เหลือตอนส่งท้าย บทส่งท้ายเรื่องราวก็เหมือนตอน ก็เรียกว่าตอนอวสานนั่นแหละ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าพระเอกพลาดมาก แหมใจร้ายสุดขั้วนะคะ ก็นี้แหละ ใจไม่ตรงกัน หนีเสือปะจระเข้จริงๆแล้วนางเอกนี่ก็ได้เนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอทุกคนนอนหลับฝันดี มีความสุขกายสบายใจนะคะ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ จงพลันสำเร็จในเร็ววันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ พบพ้อกันใหม่เด้อนะคะ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ สำหรับค่ำคืนนี้ลาไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังนิยายที่คำนางอ่านจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบนะคะ หากผิดพลาดประการใดผู้อ่านต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ จะเจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ